นั่งสมาธิกี่ครั้ง
กี่ครั้ง หมายถึงว่าที่มาที่นี่เหรอคะ
จากคืนนั้น หลังจากคืนนั้นมานั่งกี่รอบ
ไม่ได้นั่งค่ะ
ไม่ได้นั่ง
<laughs> ตอนนั่ง พระอาจารย์
แล้วมันจำได้เหรอ
ก็จำจริงๆที่บ้านก็นั่งประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจเฉยๆว่าที่เท่าที่นั่งอย่างเงี้ยมันมันได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่บ้านไม่ได้นั่งนานขนาดนี้
จำได้นี่คือความละเอียดอ่อนที่อยู่ในจิต จำวิธีการหรือ จำการนั่งเนี่ย มันคนละอย่าง จำได้เนี่ยคือการรู้ของเรา การรู้ที่อยู่ภายในจิตอ่ะ ถ้าเราไม่ฝึกบ่อยๆมันจะลืม
อืม
ไอ้รูปแบบการนั่งหรือว่าการหายใจเนี่ยมันเป็นภายนอก
อืม
อันตัวนี้อาจจะไม่ใช่ สิ่งสำคัญอะไรมาก ที่ว่าลืมนี่คือ มันลืมได้นะ ถ้าเราไม่ฝึกบ่อยๆ
อืม
เวลาผมไปเรียนกับครูบาอาจารย์ ท่านสอนมาปุ๊บผมจะทำปั๊บเลย
อืม
คือจะจะทบทวนทันทีเลย
อืม
ขณะที่นั่งอยู่ต่อหน้า ก็ทบทวน ว่าที่ท่านพูดเนี่ย มันเป็นยังไง ถ้าเราไม่รู้วิธีเราจะได้ถามท่านทันทีเลย
อืม
คือ เวลาเรามีค่า เวลาของผมมันมีค่ามากเพราะว่า ผมทำงานหลายด้าน ทั้งเรียนหนังสือทั้งทำงาน ทั้งอยากจะฝึกภาวนา
อืม
ไม่มีเวลาที่จะไปพบครูบาอาจารย์ ผมก็ใช้วิธีว่าไปพบเจอ กับท่านครั้งหนึ่ง ท่านพูดอะไรมาเราจะ สรุปใจความให้ได้ ถ้าหากเป็นวิธีการปฏิบัติ เราก็จะรู้ พยายามจะรู้วิธีการว่า มันทำยังไง คือพูดมาปุ๊บเราก็ จะรู้วิธีการเลยว่า สิ่งที่ท่านพูดน่ะมันทำยังไง แล้วก็ฝึกทำต่อหน้าเลย ตรงนั่งอยู่ตรงหน้าแล้วฝึกทำ พอทำแล้วเราจะเห็นข้อผิดพลาด ว่าเราทำถูกทำผิดยังไง แล้วเราจะถามท่านได้ว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้ถูกไหม แบบนี้เป็นยังไง ถ้าบอกว่าถูกแล้วก็ เราก็เริ่ม นั่งฟังต่อแล้วก็ ดูเหมือนเดิม ในขณะที่นั่งฟังนั่นแหละเราก็ดูไปด้วย อย่างพูดเรื่องความรู้สึกตัว เราก็รู้สึกตัวไปด้วย แต่ว่ารู้สึกตัวมันเป็นยังไง นั่งอยู่แล้วมันรู้สึกตัวได้ไหม เนี่ย เรา สะบัดมือหรือว่า ยกมือ มันมีความรู้สึกตัวขึ้นไหม หรือว่าเราแค่ พยายามจะ ทำให้งานเนี่ย มันเสร็จเสร็จไป อย่างเราพยักเนี่ย มันมีความรู้สึกตัวเกิดขึ้น ถ้าท่านคุยเรื่องความรู้สึกตัว เราก็จะรู้ว่าเรารู้สึกตัวเป็นอย่างนี้ หรือว่ารู้สึกขึ้นมาที่ใจ มันรู้สึกที่กาย หรือมันรู้สึกที่ใจ อย่างคนไทยนี่จะติดอยู่กับถ้อยคำมากนะ ถืออย่างว่ารู้สึกตัว เขาคิดว่าต้องรู้สึกที่ตัว
อืม
ใช่ไหม รู้ตัวทั่วพร้อมอย่างเงี้ย ต้องเป็นการรู้ตัว คือรู้ที่ร่างกายทั่วพร้อม อย่างบอกว่าหายใจแล้วรู้ตัวทั่วพร้อม ใช่ไหม คนก็จะพยายาม รู้รอบไปในร่างกายของเขา อันนี้มันเป็นการหลงคำ การรู้สึกตัวเนี่ยอาจจะรู้สึกขึ้นมาที่จิตก็ได้ อาจจะไม่ใช่รู้สึกที่ร่างกายที่ ที่เป็นก้อนนั้น ไม่ได้เอาจิตรู้สึกไปทั่วตัว แต่พอรู้สึก นะ อันนี้ไม่รู้สึก เห็นไหม ไม่เกี่ยวกับร่างกายเลย แต่สักสักครู่นี้ เวลาไม่รู้สึกขึ้นมาที่จิต แต่ไปรู้สึกที่ร่างกาย จิตออกนอกฐานไหม อันเนี้ยไม่ได้รู้สึกที่ร่างกายแต่หา
อืม
ออกนอกฐานไหม
ค่ะ
เออ อันนี้รู้สึกที่ จิตออกมานอกฐานไหม
อืม
เออ แม้กระทั่งรู้สึกอยู่ที่จิต ถ้าหาว่าจะรู้สึกยังไง การหานั้นน่ะ จิตก็ออกนอกฐานแล้ว ออกจากฐานของการรู้
อืม
พอการรู้มันเป็นฐานของจิต เพราะว่าการรู้มันเป็นฐานของจิต นี่ออกนอกฐานเห็นไหม
อืม
ทีนี้ถามอีก ถามอีกว่า ถ้าเราบอกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม
อืม
แล้วเรามารู้รอบในร่างกาย ออกนอกฐานไหม
ออก
ยาวกว่า
ยาวกว่า
ยาวกว่าอีก <laughs> คือออกมาไกลกว่าอีก
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว การบอกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย อาจจะไม่ได้รู้สึกร่างกายก็ได้
อืม
แต่เป็นการรู้สึกขึ้นมาที่จิต ความรู้อันนี้จะไป จะไปคลี่คลายอย่างชัดเจน เมื่อเราหายใจแล้วรู้ตัวทั่วพร้อมเป็น
อืม
หายใจแล้วรู้ตัวทั่วพร้อมจากที่รู้ว่าร่างกายหายใจนี่แหละ
อืม
มีใจเป็นคนดู เห็นร่างกายหายใจ แล้วมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม พอจิตมันสงบระงับ กายสังขารมันสงบระงับ มันวาง มันวางรูปหยาบ แต่ความรู้ตัวทั่วพร้อมกับอิ่มเต็ม ขึ้นมา อิ่มเต็มขึ้นมาเรื่อยๆ มันวาง กายที่เป็นธาตุหยาบ เราก็จะเกิดความเข้าใจชัดขึ้นว่า โอ้ รู้ตัวทั่วพร้อมนี่ มันไม่ได้รู้ร่างกายอย่างเดียวนี่ มันไม่ใช่แค่รู้ร่างกาย แต่มันรู้ขึ้นมาที่จิต พอรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมาที่จิต ทวนมาจนเต็มแล้ว กายสังขารมันสงบระงับ มันเกิดเข้าใจ คำว่า รู้รอบในกายสังขาร รู้รอบในกองลมทั้งปวง
อืม
คำว่ากองลมทั้งปวง มันไม่ใช่ลมหายใจ กองลมทั้งปวงไม่ใช่ลมหายใจเข้า ไม่ใช่ลมหายใจออก แต่คือทั้งหมดนั้น แม้กระทั่ง หายใจทางผิวหนังเนี่ย มันก็รวมอยู่ในคำว่า กองลมทั้งปวง ไม่ใช่แค่ลมหายใจ เมื่อกายสังขารสงบระงับ ความรู้ตัวทั่วพร้อมจะโดดเด่นขึ้นมาแทน ก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจว่า รู้ตัวทั่วพร้อมมันไม่ใช่รู้ร่างกายนี่ ไม่ใช่ส่งจิตไปรู้ร่างกาย นะ เพราะการส่งจิตออกมารู้ร่างกายเนี่ย จิตมันจะออกจากฐาน ร่างกายหายใจอยู่ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม คือรู้สึกอยู่ที่จิต แล้วเกิดเป็นความรู้ตัวทั่วพร้อม รู้รอบในกองลมทั้งปวง ถ้าเราทำได้มาถึงตรงนี้เราจะพบความสงบระงับ ความสงบระงับนี้ไม่ใช่ความสงบแบบนิ่งๆแต่เป็นความสงบระงับของกายสังขาร พอเรารู้รอบในกองลมทั้งปวงเป็น จิตมันเกิดรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างแท้จริง เราจะพบจิตตสังขาร จิตตสังขารคือความไหวตัวขึ้นมาของสังขารเล็กๆเราจะเห็นความละเอียดอ่อนของอานาปานสติ กระทั่งลมหายใจหมดแล้ว มันไม่หายใจแล้ว ยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายยังมีความรู้ตัวทั่วพร้อม
ลมหายใจเป็นกายสังขารอย่างหนึ่ง
ใช่ ยังมีความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ แล้วก็จะเห็นจิตตสังขารมันทำงาน ทีนี้การดูจิตอย่างแท้จริงก็จะเกิด การที่ว่าเห็นจิตเกิดดับ โดย มีอานาปานสติกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่ การที่เรารู้อยู่ในชีวิตประจำวันเห็นจิตเกิดดับได้ไหม ก็เห็นได้แต่มันเป็นจิตที่ออกนอกฐานไปแล้ว ออกนอกฐานมาแล้วเราค่อยเห็น คือจิตมันเกิดไหวตัวขึ้นมาแล้ว มันขึ้นสู่ภวังค์อย่างตอนนี้ แล้วก็เกิดสังขารใช่ไหม มีสัญญา มีสังขาร ปรุงแต่งขึ้นมา แล้วก็ จิตก็ทำงาน ทำงานด้วย ด้วย ทำงานด้วย เหตุปัจจัยที่มันร่วมกัน มีสัญญา มีสังขาร เกิดเป็นนามรูป มีวิญญาณ มีนามรูปเกิดขึ้น อย่างขณะนี้ หูได้ยินเสียงใช่ไหม ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ร่างกายกระทบสัมผัส มีพัดลมกระทบสัมผัส หูได้ยินเสียงแล้ว สัญญามันเกิด สังขารมันเกิด กองขันธ์มันเกิดขึ้น มันเกิดเป็นกองรูป กองรูปมันเกิดแล้วก็มีวิญญาณเป็นตัวรับรู้ แล้วก็ปรุงสังขาร ขึ้นมา เป็นกองนามเกิดขึ้น รูปเกิดนามก็เกิด รูปดับนามก็ดับ มันมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ มีรูปที่ไหนก็มีนามเกิดขึ้น เมื่อรูปดับนามก็ดับ มันเป็นเหตุปัจจัยต่อกัน เหตุของมันก็คือความปรุงแต่งของสังขาร อวิชชามีอยู่ สังขารจึงมีอยู่ มันปรุงแต่งกองทุกข์ขึ้นมา การที่เรามีสมาธิจนพร้อม มาพิจารณาเห็นกองทุกข์แบบนี้ เห็นการเกิดขึ้นของทุกข์ เห็นเหตุของทุกข์ เห็นการดับไปแห่งทุกข์ เห็นการตั้งอยู่ไม่ได้ของทุกข์ คือทุกข์อริยสัจ คือมันตั้งอยู่ไม่ได้ มันต้องดับไป มันมีสภาพเป็นชั่วคราว ชั่วขณะ เป็นอนิจจัง การรู้อริยสัจก็คือมารู้ทุกข์ มารู้กองทุกข์นี้ แล้วเห็นลักษณะความเป็นกองทุกข์ คือความตั้งอยู่ไม่ได้ ความเป็นอนิจจัง ความเป็นภาระ ความเป็นความกดดันกด ทุกข์หนักแน่น
ใครปรุงแต่งคะ
หืม
ไอการปรุงแต่งของมันขึ้นมา
อวิชชามีอยู่ สังขารจึงมีอยู่
แม้ว่าเราจะเห็นมันทำงานเองแต่ก็เป็นเพราะอวิชชาเรา มันเลยทำให้มันขันมันทำงานขึ้นมาค่ะ
ทั้งหมดนั้นคืออวิชชาทำงานเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> กองทุกข์มันเกิด
อืม
ทำไมเราต้องบำเพ็ญฌานสี่ จตุตฌานขึ้นมา จนกระทั่งจิตบริสุทธิ์
อืม
การที่ เกิดฌานจิต ที่ประกอบด้วยสติ ตั้งแต่เดิน มาจากลักขณูปนิชฌาน เกิดจิตรู้ที่บริสุทธิ์ หมดจดจากกิเลส เพราะประกอบไปด้วยสติ จนกระทั่งกลายเป็นฌานจิต จิตมีความเป็นมหากุศลจิต เกิดจตุตถฌาน ที่มีความพร้อมต่อการเกิดอริยมรรค การที่เราบำเพ็ญ จิตแบบนี้ขึ้นมาได้ มันเลยต้องมีการ เจริญสติ ให้ถูกวิธีการก่อน แล้วเกิดเป็นสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิอันนี้ทำให้เกิดวิชา ทำให้เกิดปัญญา สัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา แต่ถ้าเราบำเพ็ญฌานสี่แบบนี้ขึ้นมาแล้ว ไม่ได้พิจารณาด้วยปัญญา ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อะไร ก็เหมือนเรามีมีน้ำ ที่ใสสะอาด เรามัน ไม่ได้ดื่มกินมันเลย มีน้ำบริสุทธิ์ที่ใสสะอาด แต่ไม่ได้ดื่มกิน ก็ไม่ได้ หยุดความหิวกระหายลง แต่เมื่อเรามีน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ได้ดื่มกิน ได้เกิดความชุ่มชื่น ได้เกิด ชีวิต ที่มีความชุ่มชื่น ได้รับประโยชน์ของน้ำ เหมือนการ ใช้ฌานสมาธินั้น พิจารณาไปในปัญญา เมื่อจิตถึงฌานสี่สงบระงับด้วยกิเลส สะอาดสว่างบริสุทธิ์อยู่ แต่จิตก็ยังไม่ได้ตัดสังโยชน์ เป็นการเจริญสมถกรรมฐาน เราใช้จิตนั้นในการพิจารณาไปในปัญญา พิจารณาไปในอริยสัจ คือมาเห็นการเกิดขึ้นของกองทุกข์ วิญญาณมีอยู่ รูปนามจึงมีอยู่ วิญญาณอย่างลงรูปนามก็ปรากฏ กองทุกข์ก็ปรากฏ ต้นสายก็คือ อวิชชามีอยู่สังขารจึงมีอยู่ ก่อเป็นกอง แห่งทุกข์ขึ้นมา ถ้าสมาธิของเรา มีความตั้งมั่น มีความบริสุทธิ์ มีความพร้อม การเห็นจะปรากฏขึ้น เป็นญาณทัศนะ เป็นปัญญา ปัญญานี้มองเห็นการเกิดขึ้นของกองทุกข์ การดับไปของกองทุกข์ทั้งหลายนั้นด้วย จึงพิจารณาเห็นว่า มันเป็นอนิจจัง มันเป็นลักษณะของทุกขัง เป็นอริยสัจ เป็นทุกขสัจ คือมันตั้งอยู่ไม่ได้ ทุกขสัจมันปรากฏขึ้นมาชั่วขณะแล้วก็ดับไป ในความเป็นอนิจจังนั่นเองมันก็ ปรากฏออกมาเป็นทุกขัง อนิจจังคือมันไม่เสมอเดิม มันไม่เท่าเดิม ทุกขังคือมันตั้งอยู่ไม่ได้ มันมีความเปลี่ยนแปลง ความเป็นอนัตตาคือมันเปลี่ยนแปลงไปแต่ละครั้ง มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหตุปัจจัยของมัน ไม่ใช่เราเป็นผู้เข้าไปแทรกแซงหรือจัดการ เหตุปัจจัยมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยน เพราะนั้นปัญญาก็เลยเข้าใจว่า มันไม่ใช่ตัวใช่ตน มันเป็นอนัตตา มันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราบำเพ็ญสมาธิขึ้นมาได้แล้วพิจารณาเห็น ด้วยปัญญาแบบนี้ จึงเรียกว่าเจริญปัญญาอยู่ในสมาธิ ขณะที่ทรงสมาธิอยู่ในฌานสี่นั่นแหละ ก็พิจารณาเห็นธรรมเหล่านี้ เห็นกองทุกข์ เห็นอาการปรากฏของทุกข์ อาการตั้งอยู่ของทุกข์ และก็อาการ เป็นอนิจจังของทุกข์ พิจารณาเห็นทุกข์ด้วยอริยสัจ พระพุทธเจ้ายกเอาทุกข์ขึ้นมาก่อน เพื่อให้ ผู้ภาวนาหรือว่าสาวกทั้งหลาย ให้ความสำคัญกับการพิจารณาเห็นมูลเหตุ มูลเหตุของการเกิด จึงเกิดเข้าใจใน อวิชชามีอยู่สังขารจึงมีอยู่ อวิชชาคือความไม่รู้ความจริงของทุกข์ จึงก่อเกิดสังขารปรุงแต่งขึ้นมา เป็นภพเป็นชาติ เป็นการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อพิจารณาเห็นด้วยปัญญาที่พร้อมด้วยพลังของสมาธิ อันเป็นสัมมาสมาธิแล้ว วิชาคือความรู้ความเข้าใจคือปัญญาก็จะเกิดขึ้น เมื่อวิชาเกิดขึ้น อวิชชาก็ดับไป การเกิดขึ้นของธรรมะ มีเหตุมีปัจจัยแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วในแต่ละวัน ในแต่ละครั้งที่เรามาเจอกัน เราต้องสร้าง กรรมฐานขึ้นมา เพื่อฝึกฝนอบรมจิตให้มีความพร้อม พร้อมที่จะเกิดสัมมาสมาธิ และเป็นเหตุให้ พิจารณาเห็นด้วยปัญญา การดำเนินชีวิตของฆราวาส ฆราวาสก็ดำเนินชีวิตไป ตามหน้าที่นะ ตามภาระหน้าที่ต่างๆ แต่ละวันแต่ละคืนกว่าจะได้มีโอกาส จะได้มีเวลามา มีความพร้อมของจิต มันก็ยากเย็นเต็มที ความฉลาดของคน คือการ มีช่วงเวลา ให้กับ ธรรมะ ทำไมถึงเรียกว่าฉลาด ฉลาดเพราะว่า รู้จักว่า อะไร สมควร อะไรเป็นกาละ อะไรเป็นเทศะ อะไรเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ อะไรเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ อะไรเป็นสิ่งอาศัย อะไรเป็นแค่สิ่งอาศัย อะไรเป็นตัว อะไรเป็นตัวแก่นแท้ของธรรม อะไรเป็นเครื่องอาศัยที่ จะให้ข้ามฝั่งไปได้ มันเหมือนเรือ มันเหมือนเรือ เราต้องอาศัยเรือ เป็นเครื่องอาศัย เมื่อใช้ข้ามฝั่งไปได้ เราก็ต้องวางมันลง เมื่อข้ามไปถึงฝั่งแล้วก็ต้องวางเครื่องอาศัยลง เหมือนฆราวาสนั่นแหละ ปกติก็มีกิจการงานมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเยอะแยะไปหมด ใครจะมีช่วงเวลา จัดสรรช่วงเวลาให้จิตใจ เกิดความพร้อมที่จะมีโอกาส ทำสมาธิภาวนาจนจิตมีความพร้อมที่จะพิจารณาเห็นอริยสัจ คือพิจารณาเห็นทุกข์ เห็นสมุทัย เห็นนิโรธ เห็นมรรค ในแต่ละครั้งที่เรามาเจอกัน เรามาด้วย ความตั้งใจว่าจะศึกษาใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องไม่ลืมเป้าหมาย เหมือนเรากลับไป ถ้าเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะรู้ธรรมเห็นธรรม เราก็ต้องไม่ลืมเป้าหมายว่า จะต้องมีเวลาให้กับ จิตที่จะผลิตสัมมาสมาธิออกมา แล้วก็พิจารณาเห็นอริยสัจสี่ พิจารณาดูอริยสัจ หรือดูกองทุกข์ ดูสมุทัยเห็นเหตุแห่งทุกข์ ก็เป็นการเจริญ มรรค ไปสู่นิโรธ การที่เราเป็นฆราวาส มันก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรหรอก มันอยู่ที่ปัญญาของแต่ละคน คนที่มีปัญญาจะสามารถจัดสรร ให้ตัวเอง ได้มีช่วงเวลา ที่จิตจะมีสมาธิ มันเป็นสิ่งสำคัญของคน ถ้าจิตเกิดสมาธิแล้วจิตก็เกิดปัญญาได้ อย่างเลวร้ายที่สุด เกิดปัญญาในระดับดำรงชีวิตในโลก ก็มีคุณค่ามาก เกิดปัญญา เกิดสมาธิ เกิดสมาธิ เกิดปัญญาในระดับอริยมรรค ทำให้ จิตเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ การที่เราอยู่เลื่อนลอยไป เรียกว่า บริโภคอย่างเดียวใช่ไหม บริโภคอย่างเดียวก็ ก็เหมือนคนทั่วไปที่ชีวิตหมดไปเรื่อยๆ พอแก่ตัวไปก็ ดับขันธ์ ดับไป ดับไปเป็นซากพืชซากสัตว์ <laughs> ทับถมกันไปในแผ่นดินไป สังขารร่างกายมันก็ร่วงโรยไปตามเวลาของมัน จิตจิตที่มีปัญญา มีความรู้ ในการบำเพ็ญภาวนา แม้ดำรงอยู่เนี่ย ยังไม่ถึงมรรคผลอะไร ก็อยู่ อยู่ได้อย่างผาสุกเป็น มีความผาสุกในการดำเนินชีวิตเป็น ถ้าเกิดมรรคผลในระหว่าง ถ้าเกิดมรรคผลในระหว่างที่ ยังมีชีวิตอยู่ การเกิดขึ้นของกิเลสมันก็ไม่สามารถที่จะมา เกิดขึ้นที่จิตใจได้อีก จิตใจ สะอาดปลอดโปร่งจากกิเลส อย่างเรานั่งสมาธิ จิตเข้าถึงฌานสี่ สะอาดหมดจดจากกิเลส ผุดพองอยู่ แต่เป็น เจโตสมาธิ ยังไม่ใช่ปัญญา เป็นแค่เจโตสมาธิ เป็นการหลุดพ้นด้วยสมาธิ จิตก็เกิดความร่มเย็นเป็นสุข รอดพ้นปลอดภัยจากกิเลส จากความทุกข์ชั่วคราวก็ยังดี เกิดเจโตสมาธิ ถ้าเกิดปัญญาคือการหลุดพ้นด้วยปัญญา ตัดกิเลสไป สมุจเฉทประหาร คือตัดขาดสังโยชน์ขาดไป กิเลสกลับมาไม่ได้อีก จิตใจนั้นจะร่มเย็นเป็นสุขขนาดไหน มีชีวิตอย่าง สมบูรณ์ เป็นชีวิตที่สมบูรณ์ เครื่องอาศัยทั้งหลายก็มีไปตามหน้าที่นั่นแหละ ชาวโลกเขามีแล้วก็มีไป ตามเขานั่นแหละ ใช้ประโยชน์ไปตามหน้าที่ของมัน คนที่มีปัญญาจะมองเห็นความสำคัญ ของธรรมะ เพราะพิจารณาเห็นแบบนี้ ในแต่ละวันจึงถูกใช้อย่างมีคุณค่า <laughs> เวลาจึงมีค่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะไม่เล่นสนุกอะไรบ้าง การเล่นสนุกเฮฮาก็มี แต่มีในฐานะ ความยืดหยุ่น ให้ยืดหยุ่น อย่างออกกำลังกายเล่นกีฬาใช่ไหม คุยกับคนอื่นบ้าง แต่ ก็รู้อยู่ว่าขณะนี้คุยเพื่อ ยืดหยุ่น เมื่อยืดหยุ่นแล้ว เป้าหมายก็ไม่เสีย คือจะต้องมุ่งไปสู่การเจริญอริยมรรคมีองค์แปด